คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องจีจี้สาวสล็อตค่ะ วันนี้นะคะจีจี้มากับทุน หนึ่งพัน ค่ะทุกคน เออแอบกระซิบเลยว่าจะเอาทุที่เอาทุนเข้ามาเยอะแบบนี้นะคะ เพราะว่าจะเปิดเล่น bet หนักๆนะคะ ก็เลยจัดไปที่ bet เจ็ดสิบห้า ค่ะทุกคน โอเคกด auto แล้วก็กดเทอร์โบด้วยนะคะ ตามสูตรของจีจี้เลย ที่วันนี้นะคะจี้เอาทุนเข้ามาแบบว่าเอ้ยพันหนึ่งปกติอะจี้จะเอามาประมาณสามร้อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะทุกคน วันนี้เอามาเยอะเพราะว่าจี้อะอยากเล่น bet หนักเอออยากจบเกมเร็วนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาดูกันว่า bet หนักนะคะ จะพาเราปังไหมนะคะทุกคน เออ ไปกันต่อค่ะ โอ้โหขอดช็อตนี้นะคะ ก็ยังถือว่า bet เจ็ดสิบห้าไม่แจกเราเลยทุกคน ก็ด้วยความใจใหญ่ใจโตนะคะ เดี๋ยวจะ up เป็น bet ร้อยห้าสิบกันไปเลยค่ะ ให้คลิปนี้นะคะ รู้กันไปเลยนะคะ ถ้าจะเกลือก็วันนี้ก็ขออนุญาตโชว์เกลือ โอเค โอ้ยทุกคนช็อตนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะคะ เออ มีทุนไปเล่น bet ร้อยห้าสิบแล้ว เออ จัดไปค่ะทุกคน ขอ bet ร้อยห้าสิบปังๆวันนี้ auto เทอร์โบสิบครั้งเหมือนเดิมนะคะทุกคน อ่าได้ combo สองนะคะ และองุ่นมา อือหือองุ่นมาผิดช่องทุกคน ไม่เป็นไรนะ ไปกันต่อไปกันต่อ แจกัน โอ้โหวันนี้เรียกไม่มาเลยทุกคน เรียกยากมากนะคะ อ้าวนี่ทุนหนึ่งพันนะทุกคน อย่างน้อยต้องได้กำไรหนึ่งเท่าอ่ะ แบบเอาแบบน้อยๆเลยอ่ะ โอเค ช็อตนี้เก้าร้อยและ combo สอง อ่าสาม จบที่สามนะคะ อีกหนึ่งพันหนึ่งร้อยอ่า อุ้ยมีรายโบนัสหรือเปล่าทุกคน มีโบนัสหรือเปล่านะคะ เมื่อกี้เห็นแบบว่ามีลายมาสองรายนะคะ เฮ้ย ขอ free spin อือหือ free spin ไม่เข้านะทุกคน bet ร้อยห้าสิบ อ่า เราไปกันต่ออีกสิบทีนะทุกคน จริงๆเพื่อนๆคนไหนนะคะ โอ้โห สวยจัดค่ะ จริงๆเพื่อนๆอ่ะ ได้กำไรมาประมาณเท่านึงอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าอยากจบ ถ้าอยากเล่นเกมไวๆอ่ะ แนะนำก็คือจบเกมได้เลยนะคะ แต่อันนี้จีจี้กลัวคลิปมันจะสั้นเกินไปนะคะ ก็เลยจัดให้อีกสิบครั้งนะคะ ลองมาดูกันว่าเออมันควรจะไปต่อไหมนะคะ เมื่อกี้ถ้าจำไม่ผิดได้ น่าจะประมาณ สองพันสามร้อย ทุกคน ถ้าจี้ดูไม่พลาดสายตาไปนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้จบเกมที่เท่าไหร่นะคะวันนี้ เดี๋ยวขออีกหกครั้งสุดท้ายกับเบ็ดหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ โอเคช็อตนี้สวยค่ะทุกคน รุ้น combo สามมาไหม โอเคอ่ะขอองุ่นมาแถวแรกช่องสอง อื้อหือทุกคนองุ่นมาผิดช่องไปนิดนึงนะคะ ไม่งั้นได้ free spin ไปร้อยห้าสิบกันอีกนะคะ อีกหนึ่งร้อยค่ะ รายเมื่อสักครู่ไม่จ่ายนะคะ ก็นะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องจีจี้สาวสล็อตด้วยนะคะทุกคน ถ้าเกิดมีเกมสนุกๆนะคะ เทคนิคดีๆนะคะจี้ก็จะมาเล่นให้เพื่อนๆดูกัน และก็รับชมกันเพื่อความบันเทิงนะคะทุกคน อีกสามครั้งสุดท้ายท้ายสุดนะคะ ตอนนี้นะคะ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นะคะ ก็สำหรับเกมวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ นำทุนเยอะเข้ามาเล่นเบ็ดสูงๆเท่านั้นเองนะคะ ไม่ต้องตกใจสำหรับคลิปนี้นะคะ โอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ